หลายคนจะไปให้ความสำคัญเรื่องของไอ้รถไฟฟ้าตลอดสาย ยี่สิบ บาท ในกรุงเทพผมผม
ค่ะ
ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้นเท่ากับพรบรางที่เพิ่งผ่านออกมาพร้อมๆกัน และพรบรางอันเนี้ยมันก็ จะผ่านวุฒิสภาในเร็ววันนี้เป็นกฎหมายนะครับ
อืม
สิ่งที่สำคัญของพรบรางอันนี้คือจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เอกชนจะสามารถจะ ให้บริการ คือเดินรถไฟบนรางของรฟท.ได้ ทั้ง ให้บริการด้านด้านผู้โดยสารและด้านขนส่งสินค้า แต่เท่าที่เห็นที่สร้างมาเนี่ย
ค่ะ
ใช้ประโยชน์รางได้ประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมใช้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะบอกว่าก็เพราะว่ารฟท.เองเนี่ยไม่ใช่ไม่มีเงินสร้างไม่ไม่สามารถที่จะกู้เงินมาสร้างรางได้ก็ไม่สามารถจะมีเงินมา ซื้อหัวรถจักรซื้อรถตู้ได้เองด้วย
อืม
ฉะนั้นก็เลยมีหัวรถจักรที่ใช้งานได้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบหัวรถจักร คุณเนาคิดภาพดูสิครับ มีราง สี่พัน กิโล แต่มีหัวรถจักรแค่ใช้ได้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบตัวอย่างเช่นน่านฟ้าเราเนี่ยใช่ไหมครับ เหมือนกับเดิมที่บอกการบินไทยบินได้อยู่คนเดียวห้ามคนอื่นบินเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละใครจะมาบินก็ต้องมาคุยกันแล้วก็ให้ให้มาบินได้มันก็ขยายการท่องเที่ยวเราบูมขนาดไหนจำได้ไหมว่าการท่องเที่ยวเราบูมส่วนหนึ่งเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเพราะ
อืม อืม
เปิด เสรีทางด้านการบิน
งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เหรอคะอาจารย์ สาม ประมาณสัก สามจุดแปด ล้านล้านบาท อันนี้พอช่วยกระตุ้นอะไรได้บ้างไหมคะอาจารย์คะ ถ้าใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
ก็ ก็ต้องต้องไปดูรายละเอียดนะครับคุณนาวผมยอมรับว่าไม่ไม่รู้ว่ามันจะมันแต่แต่เท่าที่ทราบคงไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆใช่ไหมครับที่เราที่เรารู้
อืม ค่ะ
เอ่อ
อืม
ก็ ก็ก็ต้องดูอะครับก็ต้องดูว่าว่าถึงเวลาแล้ว แต่แต่สงสัยว่าจะมาหวังรัฐบาลเนี่ยมันคงยากโอเคยกตัวอย่างเนี่ย จี ดี พี ของเราประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ล้านล้านบาท
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้งบประมาณของรัฐบาลเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณสักเนี่ย สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี งบประมาณทั้งหมดใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่ง งบลงทุนเนี่ยมันน้อยกว่านั้นเยอะ ใช่ไหมครับ งบลงทุนของรัฐเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของงบประมาณ
อืม
ก็คือ เจ็ด แปดแสน เก้าแสนล้านบาทเท่านั้นเองซึ่งเมื่อเทียบกับ จี ดี พี เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะนิดเดียว
อืม
งั้นจะให้รัฐบาลเป็นหัวหอก ในภาพใหญ่ที่เอกชนปกติลงทุน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เนี่ย อันนี้มัน ปลาเล็กไปที่จะไปตกปลาใหญ่ ได้ได้ขนาดนั้น ยกเว้นว่าโอ้โหรัฐบาลมีอะไรเจ๋งๆจริงๆที่ที่จะมาดึงเอกชนเข้ามาคราวนี้
อืม อือฮึ
ถามว่ามีอะไรที่จะเจ๋งๆที่จะดึงเอกชนเข้ามาเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับมันมีอยู่อันเดียวคือเรื่องรางรถไฟ เรื่องรางรถไฟ
อืม ค่ะ
เอ่อ หลายคนจะไปให้ความสำคัญเรื่องของไอ้รถไฟฟ้าตลอดสายยี่สิบบาท ในกรุงเทพ ผมผม
ค่ะ
ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้นเท่ากับ พรบรางที่เพิ่งผ่านออกมาพร้อมๆกัน ได้พรบรางอันเนี้ยมันก็ จะผ่านวุฒิสภาในเร็ววันนี้เป็นกฎหมายนะครับ
อืม
สิ่งที่สำคัญของพรบรางอันนี้คือจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เอกชนจะสามารถจะ ให้บริการ คือเดินรถไฟบนรางของรฟท.ได้ ทั้ง ให้บริการด้านด้านผู้โดยสารและด้านขนส่งสินค้า นะครับ สำหรับผมอันเนี้ยมันเปิดโอกาส ให้เอกชนลงทุน อย่างมากถ้ารัฐบาลรีบออกกฎเกณฑ์ตรงนี้แล้วให้ประมูลการ การใช้รางโดยเร็วที่สุดซึ่งถ้าเร็วที่สุดก็ใช้เวลาสักผมคิดว่าสัก สองปี สองปี
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในกฎหมายเนี่ยเขียนไว้เลยว่า
ค่ะ
สามารถที่จะให้สัมปทานเอกชนได้ ไม่เกินสามสิบปี มันจะเป็นค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่จริงไหมครับ
อืม อืม
อันนี้อยู่ในมาตราสี่สิบเก้าของกฎหมาย
ค่ะ
มาตราสี่สิบเก้า ทีนี้ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคุณนาวว่าประเด็นมันคือ underutilized asset คือรัฐะเนี่ยมีสินทรัพย์ที่ ใช้งานไม่เยอะ ไม่พอแล้วถ้าเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมได้เนี่ยอันนี้แหละคือตัวกระตุ้นการลงทุนได้จริงๆภาพของรถไฟไทยเป็นยังไง ภาพของรถไฟไทยคือ มีรางอยู่ สี่พัน กิโล สี่พัน กิโลจำตัวเลขไว้ อันนี้เป็นรางเป็นรางมิเตอร์เกจนะครับรางหนึ่งเมตรรุ่นเก่าสมัยอังกฤษสร้างมาสามร้อยปีที่แล้วสองร้อยกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ high speed นะไม่ใช่ high speed อันนี้เอา basic ธรรมดานี่แหละซึ่งรัฐบาลต่อกันมาเนี่ย มีนโยบายที่จะขยายไอ้ราง สี่พัน กิโลเนี่ย ขยายออกอีกประมาณสัก ห้าพัน กว่าเกือบ หกพัน กิโล ให้เป็นรางคู่ทั่วประเทศ
อืม อืม
นะครับ ทำไมคือนี่พอที่ผมมารู้ผมก็มารู้เพราะว่าที่ไปทำงานร่วมกับคณะกรรมการที่สภาพัฒน์เนี่ย
ค่ะ
ก็ทราบมาว่าโอเคไอ้รางเนี่ยรัฐบาลต้องสร้างให้หมดเลย นะครับรัฐบาลต้องเป็นคนออกเงิน
อืม ค่ะ
ค่ากู้เงินมาให้สร้างแล้วจ่ายดอกเบี้ยแล้วจ่ายคืนเงินต้นแล้วจ่ายค่าทุกอย่างเลยให้รฟท.สร้างเสร็จแล้วรางเป็นของรฟท.
ค่ะ อืม
แต่ถามว่าทำไมรฟท.ไม่สร้างเองก็เพราะว่ารฟท.ตอนนี้มีสินทรัพย์ซึ่งเป็นรางเนี่ยอยู่เก้ามูลค่าเกือบ เก้าหมื่น ล้านบาทไอ้เก้าแสนล้านบาท เก้าแสนล้านบาทใหญ่มากนะ
อืม อืม
แล้วก็มีหนี้อยู่ แปดแสนห้าหมื่น ล้านบาทเกือบแปดเกือบเกือบ แปดแสนหกหมื่น ล้านบาทฉะนั้นรฟท.ก็เลยมีหนี้อยู่เอ้ยมีมีสินมีมีเอ่อมีทุนอยู่แค่ สี่หมื่น กว่าล้านบาททุน สี่หมื่น กว่าล้านบาทแต่หนี้ แปดหมื่น กว่าล้านบาท
อืม
เป็นยี่สิบกว่าเท่า
อืม
รฟท.ไปกู้ใครที่ไหนไม่ได้เลยไม่มีใครเขาให้กู้
อืม อืม
ก็เลยต้องให้รัฐบาลมากู้ให้แล้วรัฐบาลกำลังมีนโยบายที่ผมบอกไงจะจะสร้างรางให้รฟท.อีกเนี่ย
อืม
เกือบหนึ่งล้านล้านบาทประมาณ เก้าแสน กว่าล้านบาท เก้าแสน
อืม
กว่าล้านบาทเอ่อทางคณะกรรมการที่ที่สภาพัฒน์ก็ได้เห็นว่าเราสร้างแล้วเราจะสร้างด้วยแต่เท่าที่เห็นที่สร้างมาเนี่ยใช้ประโยชน์รางได้ประมาณแค่
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมใช้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะบอกว่าก็เพราะว่ารฟท.เองเนี่ยไม่ใช่ไม่มีเงินสร้างไม่ไม่สามารถที่จะกู้เงินมาสร้างรางได้ก็ไม่สามารถจะมีเงินมาซื้อหัวรถจักรซื้อรถตู้ได้เองด้วย
อืม
ฉะนั้นก็เลยมีหัวรถจักรที่ใช้งานได้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบหัวรถจักรคุณเนาคิดภาพดูสิครับมีราง สี่พัน กิโลแต่มีหัวรถจักรแค่ใช้ได้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบตัว
โอ้โฮ
ทั้งหมดมีสองร้อยหกสิบตัวนะครับแต่ว่าความที่มันอายุเฉลี่ยสามสิบปีเขาบอกว่าอายุเฉลี่ยสามสิบปีมันก็เลยเสียก็เลยใช้ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบตัวยังไงก็ใช้วิ่งบนราง
ค่ะ อืม
สี่พัน กิโลไม่คุ้มไม่เยอะไม่พอแต่พรบรางเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
game changer ได้เพราะว่าเอกชนจะมาใช้รางนี้ได้เราจะมีกรมรางมาเป็นคนช่วยจัดสรรให้เอกชนเข้ามาใช้ได้คือที่ผ่านมาเนี่ยรฟท.เป็นทั้ง regulator และเป็นทั้ง operator คือเป็นทั้งเจ้าของรางคนคุมเรื่องรางและเป็นคนที่ใช้รางแต่กฎหมายใหม่เนี่ยเอ่อกฎหมายใหม่นี้
อืม
regulator จะกลายเป็นกรมรางแต่รางยังเป็นของรฟท.นะยังเป็นของรฟท.นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันเปิดโอกาสซึ่งเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมีเอกชนสนใจมากเลยที่จะเอารถไฟมาวิ่งบนรางเพื่อเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อการขนส่งสินค้า
อืม
เยอะมากแล้วคุณเนาเพื่อภาพดูสิ สี่พัน กว่ากิโลทั่วประเทศแล้วจะขยายเป็น เก้าพัน กิโลทั่วประเทศ
ค่ะ
มันเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจเยอะมากอย่างเงี้ยคือตัวที่ทำให้เกิด
อืม
การลงทุนได้จริงๆ นะครับถ้ากระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขา รีบเร่งทำตรงนี้ เพราะกฎหมายมันออกแล้ว
อืม อืม
เหมือนกับว่าตอนนี้เรามีถนน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ให้รถเอกชนเลยมีแต่รถขสมก.แต่นี่ผมบอกไม่ใช่แล้วทีนี้รถใครก็มาวิ่งได้แล้วแต่ต้องเก็บเงิน
อ๋อ อืม อืม
หรือว่าอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นน่านฟ้าเราเนี่ยใช่ไหมครับ เหมือนกับเดิมที่บอกการบินไทยบินได้อยู่คนเดียวห้ามคนอื่นบินเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละใครจะมาบินก็ต้องมาคุยกันแล้วก็ให้ให้มาบินได้มันก็ขยายการท่องเที่ยวเราบูมขนาดไหนจำได้ไหมว่าการท่องเที่ยวเราบูมส่วนหนึ่งเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเพราะ
อืม อืม
เปิด เสรีทางด้านการบิน เปิดเสรีทางอันนี้ก็เหมือนกันเรากำลังถ้าทำให้ดีเรากำลังจะเปิดเสรีทางด้านรางครับ
อืม ค่ะ ก็คือรัฐลงทุนเรื่องราง แต่ว่าให้เอกชนเนี่ยเอารถมาวิ่ง
เหมือนกับเหมือนเหมือนกับรัฐบาลสร้างถนนนะครับเหมือนรัฐบาลสร้างถนนเลยครับ
นะอาจารย์ อา แล้วเอกชนเอารถมาวิ่ง จะวิ่งเพื่อการขนส่งมวลชนก็ได้
ใช่
หรือว่าขนส่งที่เป็นภาคการเกษตรก็ได้
คืออย่างนี้เท่าที่ทราบเท่าที่ทราบนะครับที่ที่ที่รายงานมาที่ในสภาพัฒน์บอกว่า เอ่อเราได้สร้างรางไปแล้วเป็นรางคู่ไปที่ชุมพรยกตัวอย่าง นะครับพอสร้างรางคู่ไปที่ชุมพรปรากฏว่านักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะพวกยุโรป
อืม
ชอบมากขึ้นรถไฟเต็มชุมไปชุมพรเต็มหมดเลยแล้วก็ไปแล้วก็ไปกระบี่ต่อนะครับแล้วก็ไปแถวแถวที่อื่นนั้นแล้วปรากฏแถวแถวนั้นเนี่ยเอ่อเอ่อโรงแรมค่อนข้างจะเต็มมากกว่าในกรุงเทพเลย
อืม
occupancy rate กลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เทียบกับที่อื่นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บอกเขาบอกด้วยว่ามีเอกชนอย่างเช่น
อืม
Orient Express Oriental Express น่ะใช่ไหมครับไอ้รถไฟหรูอ่ะที่วิ่งข้ามสาหลายประเทศเนี่ยเขาอยากจะมา
ค่ะ
วิ่งใช้รางประเทศไทยด้วย คือเราจะกลายเป็น destination อันหนึ่ง ของ
อืม
Oriental Express
อืม มันมันเหมือนสร้าง
นะครับ
สร้างแลนด์มาร์กด้วยนะอาจารย์ แล้วก็สร้าง ประสบการณ์ <chuckles> ประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้นักท่องเที่ยว
คือคืออย่างนี้ครับการท่องเที่ยวเนี่ยคุณนาว มันคือการขายประสบการณ์
อืม
คือการขายประสบการณ์ จริงไหมครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณคุณเอ่อคุณนั่งอยู่บ้านดู National Geographic ก็ได้ แต่คุณต้องการสัมผัสเองนะครับ
อืม
ฉะนั้นอันนี้มันเป็น High Touch อุตสาหกรรมที่ High Touch มาก ทำให้ดีออกแบบรถไฟให้ดีออกแบบสถานีให้ดีเอ่อเตรียมอาหารให้ดี ให้คนเขาประทับใจ อย่างนี้มันต้องไม่นั่งดูทีวีที่ไม่ต้องไม่ไม่ใช่ดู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 แค่ที่ National Geographic ต้องมาสัมผัสเอง เราต้องให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าเราคิดเองคิดใหม่หรอกครับที่ญี่ปุ่นก็ทำอยู่แล้วคุณนาเราทราบใช่ไหมว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาจัดเลยว่าให้แต่ละสถานีเนี่ย
อืม
ทำอาหารอร่อยๆของพื้นเมืองเอาไว้แล้วก็ไปเสิร์ฟบนรถไฟให้รถไฟของญี่ปุ่นกลายว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นรถไฟเพื่อให้ไปนั่งกินอาหารบนรถไฟ
อืม
ใช่ไหมครับเป็นเป็นประสบการณ์แบบนั้น
ค่ะ
ผมผม แต่ว่าในเชิงสุขภาพก็อย่ากินเยอะแล้วไม่ออกกำลังกายนะครับขออนุญาตว่าเราเราต้องเอ่ออยากคุมน้ำหนักให้ดีด้วยแต่ว่าแต่แต่ว่าเข้าใจว่าอันนี้เป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเอ่อ
ค่ะ
ที่จะเป็นที่นิยมค่อนข้างมากที่ญี่ปุ่นแล้วก็ประสบความสำเร็จเราก็จะทำอย่างนั้นก็ได้ครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ ในมุมหนึ่งที่เราเห็นรถไฟ เอ่อ ก็จะขาดทุนมาติดต่อกันหลายปีนะคะอาจารย์ แล้วก็มีหนี้ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
คือถ้าทำอย่างงี้ คือก็สามารถทำให้รัฐวิสาหกิจมีโอกาสกลับมาทำกำไรได้อีก
จริงๆเอ่อเรื่องนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งผมต้องการสร้างโอกาสให้คนไทยมากกว่าโดยรวมมากกว่าจริงไหมคือถ้าเราทำอันนี้แล้วมันแก้ปัญหาเข้าไปด้วยก็ดี
อืม
ไม่ว่ากันแต่เรากำลังพูดถึงว่าเมื่อกี้คุณนาวถามว่าแล้วเราเอกชนจะลงทุนอะไรไงครับผมจะตอบอันนั้น
อืม
ผมจะตอบคำถามอันนั้นทีนี้
อืม
เอ่อมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันว่าโอเคเปิดแบบนี้นะครับสมมุติว่ารฟท.เขาบอกเขาจะเอาสล็อตที่ดีเก็บไว้หมดเลยไม่ให้คนอื่นเลยมันก็เหนื่อยนะ
ค่ะ อืม
นึกออกไหม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรฟท.เขาขาดทุน ปีละประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ทุกปีครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาททุกปีครับ
อืม
ฉะนั้นมันเหมือนกับมันมันค่อนข้างลึกอ่ะมันลึกมาก ครับถ้าคิดว่าจะตั้งใจที่จะให้มีรายได้เข้ารฟท.แก้ปัญหารฟท.นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งควรทำแต่ผมคิดว่าอีกเรื่องหนึ่งอยากจะให้เห็นมากกว่าคือ
อืม
ให้คนไทยรู้สึกว่าเรามีโอกาส เรามี
ค่ะ
เอ่อเราเรามีการสร้างงานสร้างงานให้กระจายไปทั่วประเทศซึ่งอันเนี้ยมันทำอย่างนั้นได้จริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อนอกจากนั้นแล้วมันก็ยังมีอย่างเช่นทราบมาด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางทางเอ่อมาเลเซียเขาสร้างท่าเรือใหญ่มากเลยแล้วเขาเองเขาก็เป็นผู้ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วเขาได้ทดลองส่งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จากมาเลเซียโดยใช้รถไฟผ่านรถไฟไทยขึ้นไปที่ภาคใต้ของจีนทำไปแล้ว ฉะนั้นไอ้ไอ้รถไฟอันเนี้ย
อืม
rail อันเนี้ยซึ่งเป็นรางคู่อันเนี้ยเมื่อสำเร็จเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยไปถึงบาตังเบซาเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะเป็น logistics hub ในการส่งออกทั้งทั้งทั้งสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์และทั้งอาหารเนี่ยจากภาคใต้ขึ้นไปจนกระทั่งถึงจีนเลยก็ได้
อืม อืม
นะครับคือตรงนี้ต้องเล่าให้ฟังตรงนี้นิดนึงว่ารถไฟเนี่ยจีนให้ความสำคัญมาก
ค่ะ
สังเกตว่า Belt and Road ของเขาหลักๆมันคือ Belt and Rail ไม่ใช่ Belt and Road ด้วยซ้ำ ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จีนเนี่ยเขาก็ขยันสร้างรางรถไฟจากภาคใต้ของจีนไปจนกระทั่งถึงโปแลนด์ถึงยุโรปถึงเยอรมันไปแล้วไปแล้ว นะครับแต่อันนั้นเป็นมิเตอร์อันนั้นมันเป็นมันเป็นเอ่ออันนั้นเป็น standard gauge คือ หนึ่งจุดสี่สาม เมตร แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ยกออกจากไอ้รถไฟเราหนึ่ง meter gauge ยกออกไปแล้วก็ ไปใส่ไอ้รถไฟความเร็วสูงรถไฟเอ่อ standard gauge ก็ได้ที่ประเทศลาว
อืม
มันก็ไม่เป็นไรคือคือเราเราจะทำแบบนี้เนี่ยเราจะสร้าง meter gauge เนี่ย มันก็ต้องก็ต้องอยู่กับความจริงตรงนี้แต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปได้สูงมากว่าต่อไปเนี่ย จีนเขาจะต้องการให้ใช้ตรงนี้เป็นหลักเพราะว่าในเชิงของยุทธศาสตร์ของจีนเขาและความมั่นคงของเขาเนี่ยก็ต้องการจะขยายตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการจะพึ่งช่องแคบมาลากา
อืม
ไม่ต้องการจะพึ่งมาลากาในที่สุดเขาจะหาทางเลือกที่จะไม่ใช้ไม่ใช่ขนส่งทางทะเล
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะตอบโจทย์เขาได้มากเลย
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
อาหารของจีนหลายๆอย่างเนี่ยส่งผ่านมาจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์ใช่ไหมครับจากอินโดนีเซียแล้วจากไทยเราเองเนี่ยมันขนขึ้นรถไฟได้หมดเลย ขึ้นรถไฟได้หมดเลย แต่แน่นอนระหว่างทางเนี่ยต้องมีการไปเจรจากับตรงที่ผ่านคาซัคสถานยูเกกิสถานและอื่นๆฐานฐานอื่นๆผ่านตุรกีผ่านอะไรเนี่ยให้มันสามารถจะส่งสินค้าออกทะลุไปได้เลย
อืม
นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางเอ่อทาง ตอนที่ผมอยู่ในคณะที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกเนี่ยอาจารย์พันศักดิ์แกก็เชิญทาง World Bank มาบอกให้ World Bank เขาช่วย ด้วยในเรื่องของการไปดูซิว่าเราจะสามารถที่จะ World Bank เองเนี่ยเนื่องจากมีมีเอ่อ มี staff อยู่มีออฟฟิศอยู่ในประเทศพวกนี้ ไปคล้ายๆไปช่วย
ค่ะ
facilitate ตรงนี้ด้วยทั้งที่ลาวและที่อื่นอย่างเงี้ยฉะนั้น
อืม
อันเนี้ยคือคือเล่าให้ฟังเร็วๆก็คือว่าเราสามารถจะใช้รางเนี่ยเป็น หัวจักรสำคัญในการสร้างให้ประเทศไทยเป็นเป็น logistics hub ได้ นะครับของภูมิภาคแล้วอาจจะโชคดีถ้าไปถึงยุโรปได้เลย
อืมอืม ค่ะ
เป็นต้นครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ระยะเวลาที่ใช้รถไฟเนี่ย จริงๆมันเร็วกว่าทางเรือแต่มันยังแพงกว่านะครับแต่เร็วกว่าครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ แต่กฎหมายเปิดหมดแล้ว ถ้าจะเป็นการ เอ่อ สร้างแล้วให้เอกชนเนี่ยเข้า เอารถเข้ามาวิ่ง คืออันนี้ อันนี้กฎหมายเปิดหมดแล้ว
เอ่อกฎหมาย อย่างที่ผมบอกครับมาตรา สี่สิบเก้า
ค่ะ
บอกให้ว่าสามารถที่จะออกใบอนุญาตได้ แต่ต้องไม่เกินสามสิบปี
อืม
นะครับ
ค่ะ
โดย
อืม
ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกำหนดในกระทรวงในกฎกระทรวงครับฉะนั้นมันจะสำคัญมากตรงที่
อืม ค่ะ
ฝ่าย ฝ่ายประจำเขากำลังจะต้องรีบ ออกกฎกระทรวงเพื่อให้อันนี้มันเกิดครับ
อืม ปกติแล้วแบบนี้ คือเขาจะเริ่มมีกำไร <chuckles> กันประมาณสักกี่ปีคะอาจารย์ที่จะเริ่ม เริ่ม เริ่มสามารถคุ้มทุนได้อย่างเงี้ย
ใครกำไรครับใครกำไรครับ
ค่ะ หมายถึงว่าเอกชนค่ะอาจารย์
ใครกำไรครับ
เอกชนค่ะเอกชน
ไม่ไม่ทราบ เขาต้อง เขาต้องไปคิดของเขาเอง ว่าเขาจะคืนทุนเมื่อไหร่
อืม
ใช่ไหมครับ อันนี้เขาต้องไปคิดเอาเอง แต่แน่นอนตอนแรกเขาต้องไปลงทุนเยอะเลย
อืม อืม
ใช่ไหมครับ มัน มันขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
แล้วรัฐบาลเนี่ยจะมี เอ่อ มาตรการช่วยส่งเสริมแค่ไหน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เขาก็อย่างมากเขาก็ทำได้เรื่องการเดินรถ แล้วเขาก็หาลูกค้า
อืม
แต่ถ้ารัฐบาลสามารถที่จะช่วย
อืม
เอ่อ เช่นในเชิงของทำให้ไอ้ค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจของเขามันไม่สูง เอ่อรีบ
อืม
รีบอนุมัติให้เร็วๆ
อืม
ใช่ไหมครับ ไม่ได้มีข้อห้ามโน่นนี่นั่นจนเกินไป แล้วก็ถ้ารัฐบาลเนี่ยจะสามารถที่จะพัฒนาสถานีด้วย เพราะตรงสถานีมันจะมีความสำคัญจริงไหมครับ ก็อาจจะให้เอกชนมาร่วมลงทุนที่สถานีก็ได้ เพราะเราสังเกตสถานีรถไฟแต่ละที่เนี่ยมันเป็นที่ทำเงินได้จริงๆ ถ้าทำให้ดี
อืม อืม
ใช่ไหมครับ ออกแบบให้ดี และที่สำคัญสุดท้ายก็คือความปลอดภัยจริงไหม หรืออาจจะบางอย่างที่คนอาจจะไม่นึกถึงมากๆคือห้องน้ำสะอาด
อืม ค่ะ
ครับ เนี่ยของพวกเนี้ยผมถึงบอกว่าตรงนี้มันเป็น
อืม
high touch อุตสาหกรรมนี้เป็น
อืม
high touch แล้วเรากำลังขาย experience ขาย
อืม
ประสบการณ์ ครับ
อืม ค่ะ คือถ้าลงทุนจริง ๆ ก็ประมาณ เก้าแสน กว่าล้าน ถูกไหมคะอาจารย์ พรอเจกต์นี้
อ๋อไม่ได้ครับ รัฐบาลจะลงอยู่แล้ว รัฐบาลจะสร้างรางอยู่แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนไปคือไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้
อา
เก้าแสนล้านที่รัฐบาลจะลงอีกเนี่ยนะครับ จาก สี่พัน กิโลเนี่ย
อืมค่ะ
คือตอนนี้จะมีคนหวังว่าจะมีคนมาใช้ให้มันคุ้มค่า
อืม
แค่นั้นนะครับ
อืม
หวังว่าจะมีคนมาใช้ คือถ้าทำแบบเดิมก็คือรฟท.เป็นคนดำเดินรถเอง รฟท.ขาดทุนปีละ หมื่นเจ็ดพัน ล้าน แล้วรัฐบาลก็ยังสร้างรางไป มันก็ มันก็เหมือนเดิมสิครับ